โอ้โหสะเดือน
อะไร
โอ้ ป๊าดคืองามแท้บาดนี่
งามมาก
ป๊า ดโถพี่น้อง ชมพูทองเหลือง
บุญ นี่ขา
โอ้ยแดงชมพู
คอแขน โอ้ยบ่ใหญ่
แบบครับผมขาตัน
โอ้ยระวัง
โอ้ย
เสียงตัดขาดังฉับ
แม่นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ชนิดนี้ออกก็เป็นหมูด้วยค่ะนี่
หมูนี่เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะทองเพิ่น้
โอ
พี่ เอาเก็บ
โอ
โอ้้ยขา
ย
ตันๆเลย
ตัน
เอาพี่น้อง เจ้าเดือนพอของแสบครับผม
ออกมาอีกแล้วจ้า
โอ้ยยังคักเลย
มาเบิ่งนี่
นี่ครับผม
อันนี้ผึ่งหวานเด้อค่ะนี่
แม่นครับผมนี่ผึ้งหวานนะครับผม
ผึ่งหวาน บ่แม่นผึ่งขมเด้อ
ถือโอกาสสวัสดีเลยเนาะสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าอุ้ย <laughs> สวัสดีจ้า
ครับผมพอผลสาวเดือนอีสานมานับเลยครับผมวันนี้พอกันอยู่
ป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคือเก่าเด้อจ้ะวันนี้วันตรงกับวันที่18เมษายน 2560
เมษายน 2568 ครับผม
แม่นจ้ะ
มาแต่เช้าพี่น้องวันนี้บ่ได้เข้าดึกวันนี้เข้าเช้าเข้าสายในจักน้อยเนาะ
สาย
เข้ามากับพอเลยครับผมหมู่นี่ พูดเป็นแถวเลยหมู่สาวเดือนนั่งแม่นบ่เลย
อะไรมาจ้ะพี่
พูดครับผมนี่เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะสาวเดือนเนาะ
อ๋อพี่ จ้ะ
เอาลุยในกันครับผม
ยังปิดข่อยเต็มเลย
เอา ลุยสนะโอ้สาวเดือน
นี่ขา
มาแต่เช้ายางเข้ามากับแม่นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ชนิดนี้ออกก็เป็นหมูด้วยค่ะนี่
หมูนี่เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะทองเพิ่นสิต่างจากเห็ดผึ้งขมนะครับผม
นี่
เดือนซีมแล้วหวานแท้แน่นอน
หวานค่ะ ไปค่ะ
เนาะ ออกอีกข้างเลย มีคลองไปทางไหนเนาะนี่เนาะ
บ่เห็น ในคลองพอคือกันมั้งนี่
บอกกันเอื่นก็บ่ตอบรับเลย
นิด
ยังบ่เบิดเด้อครับผมข้างหลังอีก งามแฮงครับ
โอ้ยออกม่วงเลยอ้าย
ม่วงเลยแล้ว
ค่ะ
นี่ต่างกันเนาะหวานกับขมเลยครับผมน้อยหน่อยก็มี
ไม่ปล่อยได้ละ
นี่สีมันสิต่างกัน
อุ้ยเศร้าถือเลย
หวานกับขม ดอกน้อยเพิ่นบ่เอาบ่
บ่ไว้นี่ จังหน่อยก็ใหญ่ดอกพี่น้องย่างพอก็เอาเลย
บ่
แบ่งกัน
โอ้โห
เราต้องแบ่งกัน
ท่านนี่หาทัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งได้คำซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิย่างหาอีกรอบนึง เห็นในทางก็คือเก็บเลย โอ้นะเปิดแรก แต่แกงไงเลยครับผม
เฮ็ดแดงมาแล้วบ่ได้ทาย โอ้ย พอได้เล็มได้กินอยู่หน่อยเนาะเห็ดแดงสีค่ะ
งามน้ำฝนบ่ถือมือนี่
แมน
เห็ดมือนี้มีแต่ดอกงามๆครับผม นี่ แต่ดอกงามๆเลยฝนบ่ถือฝนบ่ตก โอ้ยเต็มกระมือละสาวเรื่องก็อยู่ทั้งปุ่น ปาดแต่ละดอก ดอกงามๆใหญ่เลย เต็มกำมือพี่น้อง โอ้สาวเดือนมาฮอดแล้ว โอ้ยยังเมื่อยบ่เศร้าเด้อพี่น้องวันหมดยาแก้แพ้ไป4 เม็ดทั้งหมด <laughs> เอาให้อยู่เลยเมื่อวานเพราะว่า ถึกหลายโผด
เกือบตายทีละยาแก้แผลมันแห้ง
สองเที่ยว เมื่อยยาแก้แพ้บัดนี้
โอ้ยมือแจ้ง
บ่ได้เมื่อยแจ้น <laughs> มีเป็นห้าสี่ดอกนี่
เออให้ โอ้ขาใหญ่หลอดนี่
โอ้ดอกงามแห้งเนาะ สมบูรณ์แบบแห้งมือนี้ ฝนบ่เปียก
ดิ้นได้แห้ง
แม่นหามงาม โอ้ยดอกงามแห้งมือนี้
แสบแห้ง
ขาใหญ่ขาอวบเนาะ
เมื่อคืนแกงเฮ้ยเลขห้า เดี๋ยวว่าละสิ
57อีก
<laughs> ว่าสิว่าสื่อแล้วน่า มาเลย อยู่คนละทางเนาะ
โอ้ยมันนี่อากาศดีแฮะ
โอ้สุดยอด3 4พี่เห็นดอกเดียวโอ้นี่
เอา หนึ่งแล้ว สองสามสี่ห้าพุ่นหลายกว่าเก่าพุ่นมัน
นี่ ว้า ว
นี่เป็นแดงๆเลยมาดิอยู่ใต้ต้อ
แม่นเอาไปต่อขึ้นไหมอันนี้ขึ้นไหม ขานี่จักหน่อย
จังไดพี่น้องก็จะว่าซาเด้อครับผมจับยากยาก
ขายดี
จับแห้งก็บ่ได้หลุด
แม่
ดอกหลุดอีก
เออนั่น
เยอะนั่นไปต้องจะแม่นได้นี่
ไปต้องก็ไปล่ะขอเห็นอยู่หนึ่งโอเค
พี่เออนะ
อุ้ยขาอายอุ้ย
งามแห้งเนาะเหลืองหุยเลยมื้อนี้
ฮักจอย
เห็นบ่ไต่ต้อง
ยังอยู่บ่
นั่งเลยเนาะ
มันแต่เหมือนเขาไปเห็นน่ะไหน
เปิดขึ้นที่ละต้อง อีกมาพี่อีก
โอ้พี่เด
จะดอกงาม โอ้ขอเห็ดเหลืองทองคำครับผม
ไปแล้ว
อุ้ย
ถึงไหมงาม
ขึ้นใหม่ๆเลย นี่พี่น้องงามครับผมสองดอกเลย ออกยากเพียงใดกูดิต้องหาเบิ่งด้วย
สองดอก
แต่มันเกิดเป็นหมู่เด้เหลืองทองคำ
โอ้ เอ๋ยได้ดอกบักหลายนะ
เต็มตาแล้วบ่
เกือบเต็มตาแล้ว
เหลืองทองคำ
อืม
เอาเสาเดือดพอของดีแล้วพี่น้องของแสบครับผม
แซ่บจ้า
โอ้ยนี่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 พี่น้อง แดงชมพู ของแสบของหวานครับผม
เอาไปตองบ้าง
เอานี่นี่ เปิดให้เบิ่งแน่
ปาด
สุดยอดเลยบาด
อีกนิ้ว
นี่งามครับตัวที่นี่นะนั่ง นั่น
ขาสวยๆเลยดิ
แม่น
ของสวยเลย
โอ้โห งามเลยครับ
อ้าวอีหยัง
งามครับเขียวกันก็
วู้
สุดยอดเลย เอาเลยสาวเดือนลุยเฮา
โอ้ย
บ่ต้องรอสา ของแสบครับผมขาตันๆโอ้ย
โอ้ยระวัง เสียงตัดขาดังชอบ
โอ้ยเบิ่งทองเลยเบิ่งนี่เลย
เดี๋ยวๆสิให้เบิ่งคักๆงามแฮงดีจ้ะ
อ่ะ พี่นั่งเลย
กำลังเหลืองกำลังเหลือง
งามแฮงกำลังอ่อนเลย
แม่น
โอ้ยงามครับผม สุดยอดเลย เครื่องตาแล้วครับผม สาวเดือนเปลี่ยนตาแล้วครับผม
<laughs>
ออกจากป่าก่อนจะไปหม่องใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าตานี้ใส่ได้บ่ค่อยหลายปานใดดอก
เพิ่น
นี่แคบนำเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
เด่นใหญ่ๆไปเลยดีกว่า
เลี้ยงไว้
แบบมั่นใจเลยย่างแบบรอบเดียวจุใจเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวตาหน่อยว่าคนที่ถือเองดอก
ถือวางโทรศัพท์
โอ้ยเบิ่งพี่น้องแดงชมพูครับผมงามคักเลย
งามอีหลีหมู่เอื้อยเพิ่นได้มากก็มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
นี่ครับหวานรสชาติหวานสุดยอดเลย
หวาน
หวานหวานบ่มีหม่องติเลยสู้หม่อง
นี่เว้าถึงสิบ่ฝนสะเดือนเก็บนี่มีแต่เห็ดแสบเลยค่ะ
ครับมีแต่เห็ดหวาน
แม่นเห็ดหวานนี่แห้งแสบแห้งนี่แดงจี้นี่
แดงจี้ก็แสบสุดยอดเฮาลุยต่อจักหน่อย ปกติเนาะพี่น้องเขาป่าหลายคือเก่า
หลายปานยุง
เต็มไปเบิดพี่น้อง มีอยู่ข้างในเลยครับผมอยู่ข้างนอกเต็มเลยเติมเข้ามาจะได้ก็ขอให้มันทุกคนครับผม
มามอไซค์สิได้เข้าไปเรื่อยๆ
แม่น
คันรถใหญ่ก็เข้ามาได้อยู่
ขอให้มันทุกคนเนาะแม้แต่ว่าผู้เดินทางไกลก็ขอให้มันทุกคนได้ทุกคนครับผมทองคำออกจ่อย
โอ้ยหนักเลยนี่หนักแน่นในแฮง
แกนปึกเลยแล้ว
แม่น
ครับพี่น้องแดงจี้ครับผมนี่มีได้เก็บอยู่อู้ขานั่น โอ้แดงชมพูครับผมเบิ่งพี่น้อง
อันนี้อ่อนๆเลยเด้อ
อ่อนๆขึ้นใหม่เลย
แม่น ป้าด
หวานสุโมง
สุดยอด
อุ้ยน้ำตาลเลย อุ้ยดอกหน่อยนะก็ว่า เอาพี่น้องมาแล้วครับผม นี่ของก่อยแสบเลยนี่
แม่น ขาลาย
ขาลาย ก่อยแสบขนาด
ผึ้งหวานหวายขาวเขาเอิ้นเนาะ
พอจักยางแล้วเฮามื้อนี้หายางแล้วครับผม
หาชนิด หายาง
มีขาลายเห็ดผึ่งแดงขี้ เห็ดผึ่ง นั่นก็แดงชมพูเห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งหวาน
แม่น ทองคำ
ทองคำโอ้มากันครบแล้วพี่น้อง
นี่
สุดยอด
มาแล้ว
โอ้โห
สวยงาม
งามๆเลยก่อยแสบปันยัง ไป
หลายอยู่
ลุยกันต่อเฮา ทองคำครับผม
ข้างทางเลยจ้ะขี่รถมาพอเอาพอดี หัวหยองคือกัน
โอ้ ยโอ้ยผึ่งเขาหัวหยองครับผม
ว้าว
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่งติล่ะ
โอ้ ยเป็นขี้ๆเลย
เอ้ย
นี่ครับผม งามคักเอาเลยก็ด้วย
เดี๋ยวเลยเด้อ พี่หัวพี่ตัวพนะ
โอ้พี่
เออ
เอาเก็บ
โอ
โอ้้ยขา
ย
ตันๆเลย
ตันเลย หน่อยนี่มืออื่นคือจิบ่ทันเพิ่นดอก
สุดยอด
เออ
โอ้ยกบไปดีๆเฮาอุ้ยเป็นขาวๆเลยไผเหยียบ
โอ้ยดี แม่ไผ
นะ
มันนี่ก็บ่เห็นเนาะ เอ
โอ้้ยสุดยอด
ย จะได้รับเฮาพ่อใหญ่นอนเฝ้าเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาเลย ได้อยู่ดอกน้อยได้อยู่
อยู่ใต้ต้องไหมเบิ่งดีๆ
โอ้ยพอเรื่อยๆ ปาดขาวจนพูนเลยตาแสบแฮะ
แกงแสบๆเนาะ
พี่นั่งอีกนั่ง
แต่เพิ่นเป็นอันนี้เนาะ หัวเพิ่นนะหยองๆ
เขาหัวหยอง
เฮ้ยต้นน้อยๆนี่แน่นี่บ่อยากเว้าเลย
อีก 2-3 มือเนาะทะลุเลย เป็นขาวเลย
นี่เด้พ่อใหญ่นี่ไปอยู่เด้นี่
นั่นได้อยู่ดอกไง
เอาทีละนี่
ว่าเปิดเบิ่งแล้วว่ามันหน่อย นี่เต็มอยู่เลย
เดี๋ยวอยู่ เบิ่งทีละเนี่ย
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับผม น้องคิดว่าอีกจักมือครับผม
มื้ออื่นหมดละ
ผมว่าอีกประมาณ3 มือ
ดีดี แกงใดแกงใดนี่แหละจุ่มๆน่ะแซ่บ
เกิดเป็นหมูเลย
พัน เดียวกันบอกคุณยาย
แมน
บอก
มาเขาห้องน้องเลย
อากเอ้ยผู้ใดละเหยียบนี่
คนเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อนเด้อ อู้อยู่ใต้ท้องห้องเนาะ
โอ้ยเพียมันไหม
แต่บ่อยาก เคลียร์เพิ่นนะ
เขาเอิ้นเพียมัน
เคลียร์เราเชื่อเพิ่นขึ้น เคลียร์แล้วตาย เนี่ย
แม่น
ต้องเคลียร์เราเอาถึงพอเห็นแหละ
งาน ไปไปที่ไป
เก่าหัวหยองคือเก่า อู้ยดอกแต่ละดอก มาพี่ข้าง อ่อนๆเลยเนาะ
ออกมา
กรอบๆเลย อันหน่อยไปต้องพอถึงเนาะ
ตาหนังนะ
ใส่ตาหน่อยก่อน
จับให้
หน่อยจี
เอาไว้บ่
เอาไว้ตีหน่อยแห้ง
ปาดเปิดต้องฝุ่นปิดต้องผีก็พอ
หน่อยแห้งเดี๋ยวกบอีกทีเดียว ที่ต้องกบหน้าแห้งมันเน่า เนี่ย
มันค่อยสิเหยียบไปบ่ ลังพอแกงเลยเนาะ
ลังแกงเสีย อุ้ยเบิ่งเห็ดแดงพี่น้อง
ตาย
บ้านครูมีแต่ดอก
โอเค
พอไอ้นั่นเลย พระองค์
ยืด โอ้ยแต่เบิ่งขาเพิ่นดิ
อ่อนๆไหนนั่น ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
โอ้ยตัดขาจนกระเด็น พี่ดอกนี้
น้องมดบ่พ่อใหญ่
ขึ้นตัวเพิ่งเนาะ
อืม กูพันใหญ่เด้อทางพี่
แกงมัน แกงมันหวานที่เขา เก็บไว้นะ กระเป๋าจุ่มๆคือสีดอกไงครับ
จุ่มใหญ่แห้งเลย พันใหญ่
อุ้ยเมืองเสาเดือนขอพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเลย
ดอกข้าวอุ้ง
อ๋อเรียงกันเป็นตับ
ได้บ่เนี่ย
เลยนะ
เยอะ
โอ้ยบ่ได้จ่อย
เสียไปเชื่อ
อุ้ย
เดี๋ยวแกล้งละแกล้ง
โอ้พี่ได้
แกล้งสมีละกำลังแกล้งแซ่บ
พี่ได้กันทองยังเหลืองๆน่ะได้นานได้
แม่น นี่
โอ้ย หลายคัก
กินเป็นเชื่อุ
ป ดโอ้ยจะแซวเลย โอ้ย
สองเหลืองอยู่แกงได้
เหลือเอานะ
สมีละเขาพริกเขาเกลือดิผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เหลือเอา ก็ได้บ่ได้ก็เป็นเฉือต่อไป
บ่ได้
โอ้แดดมันฮ้อนแห้งครับ บ่ได้
บ่ได้โอ้โห
มันเชื่อพี่นาหลายกว่าเก่าโอ้ยเบิ่งพุ่น
แม่น อู้หุ่นเด็กจุ้มพุ่น
ไห้
ได้อยู่ พุ่นจุ้มพุ่น
เขาไปเอานะเขาไปเอา อย่างนี้จังน้อยโอ้โห
จุ้มจังพุ่น เอ้ามีเห็ดอันนี้นำ นี่เด้ นี่
โอ้ขาลายขึ้นนี่
เอ้ารวมกันเลยว่า
นี่ดิพี่นะเออ ไกลไปแล้ว ตรงท้องกันนี่ นี่จุ่มเลย
เป็นสาวเลยได้บนนี้เนาะ อันใด
โอ้ยเป็นไง เอาว่ายังไงอยู่ ขาลาย
เลย
เอาเรือนี่เฮาโอ้
นี่ให้ก้อยเลยล่ะนี่
ย
นี่จะก้อยแซ่บๆให้กินได้ป่ะผม รอกิน
จัดไป
พี่
โอ้เต็มเลย
หน่อยนี่แม่นี่
ข้าหยานี่นะ กองเลยบ่จับ
โอ้บอกบ่บอกเนาะ
นั่น
เออเอาออกให้ โอ้
โอ้ยงามแฮงครับ
กำลังขึ้น
กำลังก่อยแสบเนาะ
ไว้ขาว แม่นจ้ะ เอ
โอ้
มุนมืด
ย เคลียร์แห้งนี่ดอกไงนี่
โอ้โห ไอ้ดอกไง
นี่เจ้าเคลียร์นั่น
เอ๊โว้ย เป็นหยังดอกจ้ะ
จะไปเคลียร์ถมเคลียร์ตะเกียบจ่อย
แม่นสิเคลียร์ถม มาค่ะเคลียร์ไม้ค่ะ โอ้อีหลีเคลียร์ไม้กับพออีหลี
เคลียร์ไม่ก็พออีก
อหย่างจังเคลียร์ เอา
เคลียร์ไว้ได้พอเฮ็ดมันแล้วนะ
เออ เคลียร์หาได้บ่ ลองไปแล้ว
นี่เราตัวเดือน
ท้องห่อ
ต้องห้องอ๋อต้องว่า
<laughs> ว้าว
ทองคำ เหลืองทองคำ
เป็นออกแห้งๆลองสินะ
เอาบางแห่งไป
โอ้โหบ่ได้ไปซองบ่
เสาเดือนพอพี่น้องบ้านนี้ คุณพ่อใหญ่กับพ่ออยู่ทั้งพุ่นคือกัน เห็ดผึ่งแดงชมพูเด้อครับผม เฮ้ย สักงำเลย ยา
ไม่เจอไม่เจอ
จุ่มไหม จุ่มนี้แห้ง
เอาดูดิ ยื
ดอกละค่ำเนาะเสาเดือน
แม่ค่ะ
อู้ได้ยังสีจากสองตาเนาะ
อันนี้เคลียร์ใบใหม่ถือพอดี
ป๊าดโถคือวิ่งมา
โอ
ถิ่ม้เลยนี่
แม่
โอ้โห
เบิ่งอีกเบิ่งอีก
สุดยอดเลย หาอีกตัวนี้ละต้องหนา โอ้โหสะเทือน โอ้ ปาดคืองามแท้บาดนี่
งามมาก
ปา ดโถพี่น้อง ชมพูทองเหลือง
บุง เป็นขา
โอ้ ยแดงชมพู
คอแขน
โอ้
โอ้ยพ่อใหญ่
ยงามคักงามแน่
อุ้ย
เบิ่งพ่อใหญ่โอ้ยงามคัก
มันซ่อนเนาะ
สุดยอดเลย
นั่นเดี๋ยวพ่อใหญ่อันหัน
ฮันเด้เอาบ่แม่น ให้พ่อใหญ่เอาบนไหน
โอ้ย
นั่นเงา
เออ
ไกลๆกันเลย
ใกล้ๆกันเลย
มาบ่ถึง
ปาดเบิ่งนะ
อันนี้
โอ้งามคักเลย มองเห็นนี่แหละเว้ย สุดยอดเลย
โอ้โอ้โอ้มามามาพ่อใหญ่มามา
เอานี่มา เอา
โอ้ยหาดอกหกดอก
งามแห้งพูดครับผมข้างหลังก็มี
บ่เห็นนะวงหนึ่งเนาะ โอ้ย โอ้ยตื่นเต้น
โอ้
ไปเก็บเห็ดนี่
ยงามแห้ง
ยามใดตื่นเต้นยามนั้นเลย
หยอดเลย
โอ้โห ปาดขาบางๆเลย ขูดขาเอาเนาะ ได้ขาเพิ่น แต่ขนาดเบื้องทองเหลืองอีหุยเลย หน่อยก็มี ปาด สุดยอด
โอ้เอาไว้ก่อน วางไว้ก่อน
โอ้ โหสุดยอดเลย มันหยาบนิดหน่อยเนาะต้องหนา
ตองหนาเฮีย
โอ้โห งามเลย
นี่ ยังมุ ดังดัง
งามกว่าไหนเลยขบขาบเลยพี่ต้อง
แม่พออีกแล้วได้ นี่เด้โอ้ยหน่อยเป็นก็มีเด้อพ่อใหญ่
จังหน่อย กบไหวเด้ออื่นพอดีเลย
แม่
ขออีกแล้วครับผม แต่ท่านได้หาบางที่นะเดือน
นี่ค่ะ โอ้
ต้องหนาแห้ง
ย สะอ้อนหยังหรอกสะอ้อนในไต่ทองเพิ่นนี่แหม่ เหลือง
สุดยอดความหวานเลย
งามนวลแห้ง
เห็ดมีแต่เห็ดสุดยอดความหวานเลย
โฮมเดียวเด้นี่
แม่น หาอีกแล้วใส่ต้องนี่ละ โอ้ยเสาเลื่อนพอแล้วครับผม โอ้ยนี่แต่ว่าเสียดายทั้งผีเนาะเพื่อนเนาะ
แม่น
เสาเลื่อนเปิดขึ้นมา
โอ้ เบิ่งสิล่ะ
แต่ว่าเสียดายทั้งพุ่น โอ้ทั้งพุ่นเบิ่งพี่น้องพุ่นเบิ่งนี่ หลายแห้งแกงนึงเลยทั้งพุ่นเนาะเพราะว่าเป็นในนั้นหมดเลยนั่น ขึ้นล่าหมดเลย
เป็นล่า
เป็นอยู่ไต่ต้องแห้งโคตรเนาะ
แม่นตรงหนา
ต้องหนา
เดี๋ยวอย่าตีแห้งออกลุกขึ้น เฮ็ดกันละ
หอเฮ็ด
บอก
ตกใจโดดจบมาหนึ่ง
ไม่งูดอก
ว่าอะไรขึ้น
เปิดเปิดเปิด
เออนั่นข้างหลังนั่นเฮ้ยเกือบเหยียบ
โอ้ยเด้ พ่อใหญ่บอกว่าตื่นโดดออกเลยแล้ว
นั่นดิน้อยๆก็มีได้นั่นมีเต็มอยู่นี่
โอ้ยเต็มเลยนะ โอ้ยงามขนาดเลย เดี๋ยวเดินเคลียร์มันดีๆก่อนครับผม เอามาพร้อมแล้วพี่น้องเรียกเคลียร์แล้ว
จะได้เนาะ
ถ้าผีเหลือกเอาเรียกเนาะ
เดี๋ยวเอาจ้ะ
นี่เอาตัวบนวิลล่า
เอาตัวบ่เป็นลา
นั่นละ
สองดอกเอง
เป็นสองดอกโอ้
หรือสามสาม
ย อันนี้ดอกนั้นได้บ้างนั่นนั่นคุณดอกลางตัวเลื่อนคุณ
สาม ไหน โอ้นี่ได้ สี่
เอา
สี่
งาม
โอ้ให้เบิ่งไง
แต่ว่านี่ที่นี่โอ้
โอ้ยเสียดายบ่ได้เลยเห็นบ่นะเป็นเฉือเลย
จะได้แห้งเนาะโอ้ยเป็นเก่าเลย
โอ้เสียดายเนาะ
โอ้ยเป็นเชื่อเดี๋ยวเอาไปใหม่กบไปที่เลยบัดนี้
เฉือเฮ็ด
เอามาทั้งทีบาดนี้ มา หาเอาดอกใหญ่ก่อน จะได้เขาไปหาดอกใหญ่ก่อน เอาพี่น้องเบิ้งหมูนี่จักดอกลุ้นกันครับผม
กลุ่ม อันนี้เป็นลา
ลาแล้วไม่เอาโอ้ยมึงดู
แล้ว
โอ้ย สุดเท่านั้นเนาะแกงหวานๆ เอา วันนี้เราก็กบแบบอย่างดีเลย
เนี่ย
ปีหน้ามาฝ่าไม้มาฝนไม้มางามกว่าเก่า โอ้ยผู้ใดย่างเหยียบ
เลี้ยงแน่มันเหมือดอกนี่
โอ้ยดอกยังงามเลยหมูสองเอาไปสองดอกกันยังดี
เนี่ย ได้สองดอกก็ยังดี
แต่ว่าเคลียร์เบิ่งหมูเพิ่นอาจจะมีแถวนี้อีก
นี
นั่นเห็นบ่ว่าละตัว
่ โอ้ยจะต้องติดถุงมือ
เห็นบ่ว่าละตัว
มัด
ขอเหลืองทองคำมา
โอ้ย
เบิ่งดอกด้วยครับผม โอ้ย
เดี๋ยวเอาออกมาเบิ่งดูดิ
ตัวซ้ำมีเขาเดือดอยู่แล้ว เก็บไม่น่าว่า
ให้มีดบัดนี้
อ้าว
โอ้นี่เด้นี่เด้
ที่แห้งบ่ได้เดี๋ยวเสียงดังไปต่อ
ปาด
ขาสมแขนบ่
ขาสำแขน
อุ้ย
อุ้ยยังถือขาด
นั่นเด้เครือ อุ้ยใหญ่แห้งงามแห้งเนาะ
สุดยอดเลย ว้ายตันพุง
แข็งเป๊กเลยเต็มตาพอดีบาด
เต็มเลย
ปาด
มีอีกวะ
สุดยอดเลย
หามันก็
น้องสาวเดือนพอครับผมอุ้ยเห็ดผึ่งขาลายเบิ่งเก็บมาเลยนะ
เดี๋ยวมาเด้อ
เก็บมาพี่เลย ใส่เบิ่งพี่น้องขาวๆก่อนเด้อครับผมเบิ่ง ปิดแถวๆเลยนี่ไปหาสาวเดือน อุ้ยผึ่งขาลาย สุดยอด นี่เป็นแถวๆมาลุยเลยเฮา นี่ก้อยแซ่บๆ
เอา
เป็นหมูเลยเนาะ
คือสิลืมถ่ายรูปไว้ เออ หาหมองไปก่อน
น่ากินสองดอกได้นี่
ให้ยังดู
ดูดิแต่ไม่ต้องครับ
ขันยังหวาบ่เห็นได้ขันบ่นัง
ไม่อยากเลย ไปได้เนาะ ลวกแล้วก็ก้อย สุดยอดความแซ่บ
อยู่ข้างกัน โอเค
อุ้ยหอมนี่แน่นอนแฮะ
คือความอยู่แล้ว
เศร้ากว่าดอกเนาะ
อุ้ย ดอกเดียวเหรอดอกเดียวสิ
แนมดีๆเนาะแนมยากยาก
แม่น
กลมกลืนก็ไปตอง
เขา
อุ้ยเห็ดแดงชีเมืองดอก
อู้ใหญ่แฮง
อุ้ยปานแดงขาลายเลย
ปาด นู่น
ดอกนี้ครับ อุ้ยดอก
ปาด
ปานแดงขาลายเลย
โอ้ อู้อันนี้คู่ นี่แพ็คคู่ อึบอึบอี
โอ้
หน่อยก็มีเด้
แดงชีโอ้ยขามคอนไต่คอนคุณ นี่ไต่คอนอีก
แกงปวดเขาแกงเด้อ
นี่แต่ไต่คอนอยู่ด้วยนะคุณจุ่ม
ฮะ
เยอะมีอย่างแบบ
ตกใจ
มันนี่คือออกทางเนาะอุ้ยนั่นดิข้างหน้าพ่อใหญ่ไม่เด้อพ่อใหญ่ยับไปอีก
ดูพ่อใหญ่นั่นน่ะนั่นน่ะงามๆน่ะ
เออเอา นี่ดิหลุมปลางางอยู่เนี่ยมันไม่ปก นี่นะ นี่ดิมันจะขา
โอ้ โอ้ยอ่อนหมดละนี่ พูด
เก็บเข้าไปนะ โอ้ยหกกว่าเด้อพี่น้อง อุ้ยปั่นเห็ดแดงคาลายเลย ดอกนี้ครับ ทูขาพี่น้อง
โอ้ยไหวเกาะดังบ่ที
โอ้ยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งคักๆบ่ได้เลยเนาะหกโพด นี่ดอกกำลังแกงเลย นี่เด็กขาใหญ่ๆ โอ้ยขึ้นล่าแล้วก็มีนะข้างหลังเนาะ
บ่เอา
ที่ฝนแห้งโพด
ปล่อยเป็นเชื่อฝนตกฝน เชื่อ
ออกจากป่ามาแล้วเลยครับผมช่วงเที่ยงพอดีเลย
แดดฮ้อนเอา
เมื่อยเมื่อย
<laughs> ยางเมื่อย
เมื่อย
มันจะได้ยอดมันกันเนาะ
แม่นค่ะมา มันคือว่ามัน
มันเติบคือว่ามันเติบอยู่
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ได้แต่เห็ดแสบๆเนาะ
เอาแบบ
มีบ่แสบอย่างเดียวคือเห็ดนี่เด้อครับผมขมแต่ว่าถ้าเฮาก้อยก็แสบ
เฮ็ดหลายอย่าง
นี่
เหลืองทองคำ
อุ้ยเหลืองทองคำ
เหลืองทองคำ
ดอกไง
เขาจ้านี่
ใหญ่แฮง อุ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้
นี่ก็มีแต่เห็ดแสบๆด้วยจ้ะนี่
แม่น
อันนี้
เขาเนาะ
ออกใหม่เนาะ
โอ้แกงหวานแกงเสร็จ
เขา
อันนี้ออกใหม่อันนี้ออกใหม่อันนี้ออก
แกงหวาน
หัวหยองครับผม
ใหม่ อุ้ยออกใหม่หลายชนิด
เห็ดแดงชมพู่นี่สองอย่างนี่แสบหวาน
แมน
แล้วก็เห็ดแดงแตงชีก็แสบหวานเหมือนกัน
แมน เป็นชีอยู่ข้างล่างเนาะ
โอ้ยมื้อนี้ได้ประมาณ6ชนิดอยู่
แม่น
แมน
ได้หลายเห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ถือว่ามันสุดยอดแล้วครับผม แต่ว่าก็เหนื่อยแห้งมื้อนี้ฮ้อน
หอนเอาจ้ะ
อ๋อนี่
รอเบิ่งว่าอีกมื้อสองมื้อนี่เฮ็ดหยังสิออกเนาะ
โอ้หลายหลาย
พุเลยล่ะ
ครับผมแต่คิดว่าน่าจะ หลายกว่าเดิม
หลายแฮง
หลายกลัวแน่นอน
ครับผม
แล้วก็ดอกใหญ่อีกต่างหาก
ครับ
แม่น
พี่น้องที่พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ